เอาแล้วรัสเซียเตรียมพร้อมที่จะใช้คริปโตแบบจริงๆจังๆกันสักทีเตรียมออกกฎหมายใหม่แล้วหลังจากที่ออกข่าว OBDC เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับนี่คือรายการ Cryptonews Thailand กับผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการกันอีกเช่นเคยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆที่ผมนำเสนอที่เป็นไฮไลท์ของวันนั้นเลยเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะผมคือรัสเซียเองเนี่ยจากข่าวที่แล้วนะครับผมที่ผมเนี่ยได้ลงไว้แล้วว่าทางปูตินเนี่ยได้ลั่นวาจาว่าเมืองรัสเซียจะต้องเป็นเมืองคริปโตอย่าง 100% นะต้องมีการรับรองว่าใช้เงินดิจิตอลในประเทศได้ก็คือการอนุมัติ OBDC นั่นเองนะครับผมแล้วข่าวในวันนี้ก็ได้พูดถึงนะครับผมว่ารัสเซียเองเนี่ยจะทำให้เมืองคริปโตถูกกฎหมายโดยรัฐเนี่ยจะช่วยอุดหนุนถึง570ดอลลาร์สหรัฐเลยมาดูข้างล่างกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าการทำเหมืองในรัสเซียนั้นน่ะจะต้องถูกกฎหมายแล้วแต่ว่าทีเนี้ยฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยประเมินสถานการณ์แบบคร่าวๆว่าเราจะต้องใช้เงินในกระทรวงการคลังนั้นน่ะถึง570ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวซึ่งเป็นเงินที่มหาศาลพอสมควรนะสำหรับรัสเซียนะครับผมที่ใช้เงินรูเบิลอะเนาะแล้วบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยทางรัสเซียเองนะครับผมก็ได้พิจารณากฎหมายคริปโตเนี่ยเป็นแบบแก้ไปแก้มาไม่เสร็จสักทีทางฝ่ายของสมาชิกรัฐสภาก็ได้กล่าวว่าในที่สุดเนี่ยพวกเขาพร้อมแล้วนะครับผมที่จะลงคะแนนเสียงเรื่องเกี่ยวกับการทำเหมืองคริปโตนั่นเองซึ่งเขาจะพยายามให้อุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยมันถูกกฎหมายขึ้นมาและทางฝั่งข่าวของ Izvestia นะครับได้กล่าวว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยพร้อมที่จะนำเสนอต่อสภาในสัปดาห์นี้แล้วโอ้ยคือเป็นการทำงานที่รวดเร็วมากเลยนะครับผมไม่เหมือนประเทศนี้หรอกเนาะใช่ไหม <laughs> นักการเมืองชั้นนำนะครับผมก็ได้กล่าวเคลมว่ากฎหมายของที่จะสามารถผ่านสภานั้นน่ะสามารถโหวตแล้วก็ผ่านสภาได้ก่อนสิ้นยุคสมัยของการประชุมในวันที่5สิงหาคมนี้เอ้ยค่อนข้างเร็วอยู่นะก็คือประมาณสักเกือบสัปดาห์หน้าเนาะประมาณ2สัปดาห์น่ะถ้านับจากตรงนี้นะและก็จะมีหน่วยงานการรับรองการขุดเหมืองรัสเซียด้วยนะครับผมก็คือเป็นหน่วยงานพิเศษนะที่เป็นจัดการเรื่องของฝ่ายกฎหมายด้วยและนักเทรดในตลาดนะผมก็บอกกับในทาง Izvestia นะครับผมว่าอุตสาหกรรมคริปโตตอนนี้เนี่ยมันควรที่จะเอามาอยู่บนดินได้แล้วแล้วอุตสาหกรรมนี้มันจะช่วยพัฒนาและสร้างทางเลือกให้กับการชำระเงินของรัสเซียได้อย่างแน่นอนซึ่งรายงานนี้เนี่ยผมอ้างว่านักขุดเหมืองเนี่ยสามารถจะเป็นผู้นำประเทศนี้ได้เลยนะก็คืออุตสาหกรรมนี้มันจะสามารถขับเคลื่อนประเทศนี้ได้เพราะว่ามีสภาพคล่องในอุตสาหกรรมนี้สุทธิอยู่ที่ประมาณ 2.8 พันล้านดอลลาร์หมุนเวียนอยู่ในเป็นเงินสกุลดิจิตอลอะเนาะและนักขุดคริปโตนะครับผมชาวรัสเซียส่วนใหญ่เนี่ยจะมุ่งเน้นไปทางBTC ก็คือ Bitcoin ขุด Bitcoin มากกว่า แม้ว่าจะส่วนน้อยจะเลือกขุดเจ้าตัว Litecoin ที่เป็น LTC นะแต่ LTC ก็อย่างที่พูดถึงก็คือมันเป็นตัวเหรียญหนึ่งนะครับผมที่ fork มาจาก Bitcoin เนาะแต่ว่าเหรียญเองเนี่ยมันก็สภาพคล่องก็ค่อนข้างต่ำอยู่เนาะคือคนก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนาะเป็นเหรียญโบราณอะ เอาพูดกันตรงๆกันนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมการเพิ่มทุนอุดหนุนของรัฐบาลจำนวน570ล้านดอลลาร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมาจากภาษีประชาชนซึ่งปัจจุบันในการทำเหมืองเนี่ยมันไม่มีสถานะอะไรเลยในทางกฎหมายก็คือพูดง่ายๆคือไม่มีกฎหมายรองรับดังนั้นแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมเนี้ยมันก็เลยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดถูกไหมถ้าเกิดว่าเราขุดได้มาก็คือเป็นเจ้าของสินทรัพย์นั้นๆเลยโดยที่ไม่ต้องเป็นแบบจ่ายภาษีอะไรทั้งสิ้นคือแบบอู้โคตรข้างฟรีเลยคือต่างประเทศเนี่ยเขาพูดกันว่าคือถ้าไม่มีกฎหมายรองรับใช่ป่ะแล้วถามว่ามันถูกกฎหมายไหมมันแค่ไม่มีกฎหมายมารองรับมันก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับมันดีก็เอาง่ายว่าง่ายๆคือไม่จับไม่ตรวจสอบไม่นู่นไม่นี่คือไม่เหมือนในเมืองไทยนะเมืองไทยก็จะแบบทำการจับไว้ก่อนกฎหมายมีไม่มีไม่รู้แหละแต่หากฎหมายมาเข้าอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคือวิธีการจัดการของกฎหมายเนี่ยมันต่างกันนะครับผมแต่มองว่ารัสเซียเนี่ยพยายามที่จะเอาอุตสาหกรรมเนี้ยเข้ามาอยู่บนพื้นดินนะก็คือทำให้มันถูกกฎหมายซะแล้วก็มีกฎหมายมาควบคุมดูแลอะไรประมาณนี้มันจะได้มีแนวทางในการทำงานทางด้านกฎหมายนั่นเองนะแล้วก็จะมีเรื่องของภาษีนะครับแล้วเขาก็ได้กล่าวว่าพวกเรานักทุนเนี่ยตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงนะครับผมที่จะเห็นได้ชัดว่ามูลค่าของการลงทุนในอนาคตนั้นอ่ะมันมีมากกว่าภาษีที่จะเสียในอนาคตด้วยแสดงว่าเขามองว่าการทำเรื่องให้มันถูกกฎหมายมีการเสียภาษีอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นอะไรที่ผมก็มองว่ามันดีนะมันดีนะเวลาขุดได้มาเสร็จปุ๊บไอ้รายได้ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอ่ะมันก็แค่เป็นเวลธรรมดาใช่ไหมก็คือเป็นความมั่งคั่งของตัวเองเนาะแต่ว่ามันก็ต้องตีความว่าราคาเนี่ยของ Bitcoin เนี่ยมันเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมบางคนเนี่ยจะซื้อขายแบบโดยตรงเงี้ยมันมี capital gain ถูกไหม เรื่องของรายได้มันก็ต้องมีใช่ไหมเวลาขายของอะไรเงี้ยแล้วเราจะลงว่าเราจะทำอะไรดีอ่ะจริงไหมมันก็เลยแบบเฮ้ยคุยกันไม่ถูกว่าเราจะเสียภาษีหรือทำอะไรกันมันดีกลายเป็นว่าเราฟอกเงินอีกอ้าวชิบหายเลยทีเนี้ยใช่ไหมเมื่อหลายปีก่อนอิสเวเทียนะครับผมได้กล่าวว่าร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเนี่ยจัดทำเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มีการแก้กฎหมายหลายครั้งมากแต่ว่าทีเนี้ยพอเมื่อครั้งล่าสุดมีคำแนะนำพูดง่ายๆคือคำสั่ง <laughs> ไม่ใช่แค่คำแนะนำแล้วแหละ ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเขาก็พูดเลยนะครับผมว่าบังคับ ไม่น่าจะบังคับมั้ง หรือว่าจะเป็นคำแนะนำก็ได้เนาะถ้าจะพูดนะเนาะเมื่อสัปดาห์ก่อนนะผมก็มีการแก้ไขแบบสิ้นสุดแบบ final แล้วกูต้องออกละซึ่งทางสื่อก็ได้ตั้งข้อสังเกตนะผมว่าการร่างกฎหมายครั้งแรกนั้นมีแนวโน้มว่าจะผ่านเลยโดยที่ไม่มีเหตุการณ์ใดๆที่จะมาขัดและอย่างไรก็ตามนะครับผมนักการเมืองที่จะมีแนวโน้มว่าจะแก้ไขก่อนให้สามารถส่งพิจารณาร่างกฎหมายได้ในฉบับที่2และ3นั่นเองก็ว่าไงกันง่ายๆคือตอนแรกมันไม่ผ่านในฉบับแรกและฉบับที่2ที่3เนี่ยเขาพยายามที่จะแก้เพื่อให้กฎหมายเนี่ยมัน make sense มากขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยกฎหมายมันน่าจะผ่านในเร็วๆนี้แหละทางด้านของวาเลรีเซลสเนฟนะครับผมรองประธานคนแรกของคณะฝ่ายหัวหน้ากรรมการด้านพลังงานโอ้ชื่อยาวเหลือเกินก็ได้กล่าวกับสำนักงานข่าวว่าเขาเนี่ยคาดหวังว่าให้สภาผู้แทนของรัสเซียเนี่ยผ่านกฎหมายนี้ภายในสัปดาห์ที่เหลือนี้นะครับผมก็คือภายในที่หมดสมัยประชุมนั่นเองก็คือเหมือนจะมีการเลือกตั้งใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมใครที่รู้ว่าทางรัสเซียเนี่ยจะมีเลือกตั้งใหม่หรือเปล่าอันนี้ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยได้ไหมครับผมและประเด็นสำคัญนะครับผมก็คือในร่างกฎหมายเนี้ยมีรูปปัจจุบันในตอนนี้นะก็คือเดี๋ยวผมสรุปย่อให้นะครับผมก็คืออย่างแรกเลยนักขุดคริปโตเนี่ยจะต้องสำแดงรายได้ก็คือขุดมาได้เท่าไหร่จะต้องสำแดงรายได้เท่านั้นก็คือเหมือนกับทำงานได้เท่าไหร่แล้วก็ส่งสรรพากรว่าเอ้ยขุดได้เท่านี้นะ แล้วก็จะมีหน่วยงานกำกับดูแลการจดทะเบียนสำหรับนักขุดเหมืองคริปโตทั้งหลายก็คือใครที่จะขุดคริปโตแล้วจะลงทะเบียนก็สามารถเอามาลงทะเบียนนี้ได้ อันนี้ก็คือความชัดเจนที่2นะครับผมก็คือพูดง่ายๆคือทำงานมันมีหลักแหล่งน่ะก็คือเป็นนักขุดทำไม ประมาณนี้แล้วก็รัฐบาลนะครับผมก็สร้างกฎเพื่อมาดูแลเหมืองคริปโตร่วมกับธนาคารกลางมอสโกนั่นเองก็คือเป็นเหมือนกับว่าทำงานร่วมกับธนาคารกลางก็คือพูดง่ายคือไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยมันจะต้องผูกกับพวกรูเบิลอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็สร้างหน่วยงานเพื่อมาตรวจสอบพวกนี้อีกทีหนึ่งว่าทำงานตามกฎหรือเปล่า อันนี้ก็คือเหมือนเป็นหน่วยงานตรวจสอบว่าอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเนี่ยมันมีการออกใบอนุญาตที่ไม่อนุญาตจริงๆหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่ามองว่าถ้ามีกฎหมายแล้วก็มีคนดูแลกำกับอีกทีนึงอ่ะอันนี้ดีมากเลยเพราะว่ามันเหมือนคานอำนาจทั้ง3ด้านก็คือมีหน่วยงานสำหรับในการทำงาน ตรงกลางใช่ไหมแล้วทีนี้มี นักขุดเนี่ยมาจดทะเบียนเข้ามาเสร็จแล้วทีเนี้ยจดทะเบียนถูกต้องหรือไม่หรือจะเป็นการฟอกเงินก็จะมีอีกหน่วยงานหนึ่งอ่ะมาตรวจสอบว่าไอเนี่ยออกใบอนุญาตได้ถูกต้องหรือเปล่า อันเนี้ยผมมองว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่เจ๋งเลยพอสมควรแล้วทีนี้นะครับผมเขาก็ได้มีการแฉว่ามีการล็อบบี้และการกดดันจากประธานาธิบดีเนี่ยเร่งความก้าวหน้าของกฎหมายนี้คือพูดง่ายๆคือจะเสร็จหรือเปล่าจะเสร็จหรือเปล่าเอาให้เสร็จนะและร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยที่ผมพูดถึงไปเนี่ย มันถูกได้รับการคืนชีพก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมีการปัดตกไปกลับมาเข้ามาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าหลังเมษาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกกดดันล็อบบี้จากทางภาคอุตสาหกรรมคริปโตว่าเฮ้ยกูอยากถูกกฎหมายเว้ยกูอยากมีกฎหมายรองรับเว้ยกูอยากเสียภาษีอารมณ์ประมาณนี้คือแบบเฮ้ยทำไมบ้านเขาคือแบบอยากเสียภาษีอะทำไมอะอันนี้ก็น่าแปลกนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างคอมมิวนิสต์อย่างบ้านเขาอะคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงอยากเสียภาษี อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะผมว่าเฮ้ยรัสเซียกฎหมายรองรับแบบนี้แล้วมันก็โหดพอสมควรเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะและกลุ่มนักขุดเนี่ยก็ยังบอกกับทางรัสเซียว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องได้รับการอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลหลายแหล่งสำหรับโครงการใน IT ที่ดำเนินการโดยรัฐด้วยก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่า เขาอยากจะมีการเชื่อมต่อระหว่างทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคืออยากจะให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออะไรพวกเขาด้วยก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นอุตสาหกรรมตัวหนึ่งที่จะต้องให้รัฐเนี่ยอุดหนุนด้วยนะอารมณ์ประมาณนี้ก็คือแต่อย่างไรก็ตามนะผมก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่จะต้องแก้ร่างอยู่นะครับผมก็คือก่อนหน้านี้ธนาคารกลางเนี่ยได้กล่าวว่าอยากให้นักขุดในอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องขายเหรียญของตัวเองนั้นอะไปยังต่างประเทศซะเพราะว่าธนาคารเนี่ยไม่ต้องการให้คริปโตเนี่ยเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของรัสเซียเพราะคิดว่าแพลตฟอร์มต่างประเทศเนี่ยจะช่วยแปลงเหล่านี้ให้เป็นเงินสดได้กลับมาแต่ว่าข้อเสนอแนะของธนาคารกลางเนี่ยก็พบว่าไม่มีผู้สนับสนุนเลยเพราะว่าหน่วยงานต่อต้านการฟอกเงินแล้วก็หน่วยงานกฎหมายต่างๆเนี่ยเขาชี้ให้เห็นว่าไอเนี่ยมันเป็นประตูของการฟอกเงินเลยนะเว้ยเขาไม่อยากจะให้มีการฟอกเงินเห็นป่ะคืออันนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้องเลยนะครับผมคือจะให้คริปโตเนี่ยจะอยู่ในประเทศมันก็ต้องอยู่แบบถูกกฎหมายถูกไหมเขาไม่อยากจะให้คริปโตเนี่ยมาฟอกเงิน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการโอนเงินออกนอกประเทศแล้วการเอาดึงเข้ามาด้วยกลไกภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันก็คือการฟอกเงินนั่นเองวิธีการฟอกเงินเนี่ยแม่งเยอะมากเลยซึ่งทางอิสเวเทียนะครับผมได้รายงานอีกนะครับผมว่าคณะรัฐมนตรีรัสเซียเนี่ยไม่อนุมัติเช่นกันเพราะว่ามีรายงานว่ารัฐมนตรีเนี่ยต้องการอนุญาตให้ใช้โครงการเป็นโครงการพื้นฐานของรัสเซียเช่นการแลกเปลี่ยนคริปโตของรัสเซียเองเพื่อให้สินทรัพย์ดังกล่าวนั้นถูกขายอยู่ในประเทศเท่านั้นก็คือพูดง่ายๆคือเพิ่ม Market Cap ของ เงินในประเทศนั่นเองและทางเซเลเนฟนะผมได้กล่าวอีกนะผมว่าเขาเนี่ยสนับสนุนข้อเสนอแนะนี้ดังกล่าวโดยอ้างว่าสิ่งนี้จะช่วยทำให้ระบบใหม่ทำงานได้อย่างถูกต้องและสมาชิกสภาผู้แทนก็กล่าวเสริมนะผมว่ากฎหมายจะต้องไม่แทรกแซงบริษัทที่ได้รับการชำระหนี้ระหว่างประเทศด้วยสินทรัพย์ดิจิตอลด้วยก็คือเพื่อคือรัฐเนี่ยจะต้องไม่แทรกแซงในระหว่างการที่เขาโอนเข้ามาหรือโอนออกไปนั่นเองและข้อเสนอเสริมนะครับผมว่าการขุดคริปโตนั้นอ่ะยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนานะเพื่อเร่งกฎหมายเรียกเก็บเงินผ่าน State Duma ซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยกล่าวว่ากฎหมายดังกล่าวจะต้องไม่มีข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องภาษีใดๆทั้งสิ้นก็คือว่าง่ายๆคือมันจะต้องจ่ายเงินผ่านState Duma นะครับผมอันนี้แปลว่าอะไรอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันก็น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนรัฐอารมณ์ประมาณนี้จ่ายเงินผ่านรัฐอะว่าง่ายๆแล้วก็กฎหมายเนี่ยจะต้องไม่มีเรื่องของการแทรกแซงภาษีใดๆทั้งสิ้นก็คือปล่อยอิสระไปเลยแล้วเขาก็กล่าวเสริมอีกนะครับผมว่าไอ้สิ่งเนี้ยจะต้องเป็นหัวข้อที่จะเป็นใบเรียกเก็บเงินแยกอีกต่างหากหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนโครงสร้างภาษีเนี่ยจะต้องทำว่าเนี่ยใบเรียกเก็บเงินเนี่ยมันจะต้องแยกอีกต่างหากหนึ่งอย่าไปคิดรวมภาษีอะไรพวกนี้และทางสมาชิกสภาผู้แทนนะครับผมก็ได้กล่าวเสริมอีกนะครับผมว่านักขุดเหมืองนั้นอ่ะอาจจะต้องมีการจ่ายภาษีเงินได้จากรายได้ของพวกเขาเองอย่างไรก็ตามนะครับผมทางเลือกเนี้ยมันก็เลยเป็นข้อเสนอที่ยกยอดออกไปอีกทีหนึ่งก็คือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็คือหลังจากที่ผ่านกฎหมายฉบับนี้เรียบร้อยแล้วและสำนักพิมพ์ก็ได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังบางคนเนี่ยก็ได้เสนอแนะนะครับผมว่าเราต้องมีทางออกให้กับภาษีสัมปทานมิตรสำหรับในการจ่ายค่าไฟในการขุดด้วยนะ แม่งเก็บทุกเม็ดเลย <laughs> ซึ่งกฎหมายในฉบับนี้นะครับผมก็มีแนวโน้มเนี่ยที่จะอนุญาตหรือไม่ก็เป็นการแบนออกไปเลยนะครับผมแต่ทั้งหมดเนี้ยมันก็อยู่ภายใต้แรงกดดันของการออกกฎหมายทั้งนั้นเลยสรุปง่ายๆเลยนะผมตอนนี้รัสเซียเนี่ยก็จะได้ผ่านเรื่องของคริปโตมาเป็นอยู่บนดินแล้วก็มีการเก็บภาษีอย่างถูกต้องทำงานในด้านภาษีเนี่ยอย่างชัดเจนโดยที่ไม่เป็นอุตสาหกรรมเถื่อนต่อไปก็ดูท่าทางทรงว่าปูตินเองเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอยากจะใช้คริปโตเนี่ยมาเสริมเรื่องเศรษฐกิจของเขานั่นเองนะครับผมโอเคก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่เบื่อข่าวเรื่องการเมืองเกี่ยวกับคริปโตนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ว่าอยากฟังอีกอยากดูอีกอะไรอย่างนี้ก็บอกมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปค้นหาข่าวไฮไลท์ของประจำวันเนี่ยมาลงกันโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม